ครับ ผม nutt phueaksomon ครับ ครับ สมัครผู้ช่วยผู้กำกับครับ ผมชื่อ nutt phueaksomon ชื่อเล่นชื่อว่านัท เป็นลูกคนเดียวครับ พ่อรับราชการทหาร ส่วนแม่เนี่ยเคยเป็นพยาบาล แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนหน้าที่ตัวเองมาทำในเรื่องของวิเทศสัมพันธ์ติดต่อระหว่างประเทศของสภากาชาดไทยครับ เรียนอยู่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ วิชาเอกโฆษณาชั้นปีที่ 4 ครับ งานอดิเรกก็มีปั่นจักรยาน ถ่ายรูป ฟังเพลง อ่านนิตยสารครับ ส่วนกิจกรรมที่ทำบ่อยๆ สมัยเรียนนะครับ ก็คือทำงานประกวด พวกประกวดหนังสั้น ประกวด MV อะไรพวกนี้ครับ ปัญหาที่เจอก็คือเรื่องของความพร้อม เรื่องของการจัดการปัญหาด้านของคน เรื่องของเวลาอะไรเงี้ยครับ ก็วิธีการแก้ปัญหาคือทำพวก paper ทำพวก pre-pro ให้แน่นก่อนจะถ่ายอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ค่อยๆพยายามเคลียร์ไปทีละเรื่องทีละเรื่องครับ คุยกับทีมงานให้มากขึ้น แล้วปัญหามันก็จะผ่านไปได้เองครับสำหรับเป้าหมายระยะสั้นครับ 3-5 ปี ผมหวังว่าผมจะได้เป็นผู้ช่วยผู้กำกับที่ดี แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับ พัฒนาทักษะของตัวเอง ส่วนเป้าหมายระยะยาวครับ ใน 10 ปีเนี่ย อยากมีออฟฟิศดีไซน์เล็กๆ ทำงาน Presentation รับงาน MV แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่เรารักนะครับ อยู่กับมันไปตลอดชีวิตสำหรับภาพยนตร์ที่ชอบอะครับ จริงๆผมเป็นคนชอบดูหนังไทยครับ ผมรู้สึกว่าแบบถ้าสมมติเราไม่เข้าใจหนังไทย เราไม่สนับสนุนคนไทยแล้วเมื่อไหร่หนังไทยจะได้พัฒนา หนังที่ผมชอบจริงๆผมชอบเฟคครับโกหกทั้งเพ มันเป็นเรื่องเล่าของเพื่อน3คนนะครับ เป็นเรื่องของความเหงาของคนในเมืองใหญ่ที่มันมีความเหงา มีจุดเล็กๆในใจของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่รู้ว่าจะหาแต่พบได้ยังไง
ถามว่าทำไมถึงชอบเรื่องนี้ จริงๆหนึ่งผมว่าก็เป็นหนังภาพสวยเรื่องนึงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ใช้เรื่องสีกับแสงในการเน้นอารมณ์ แล้วก็เป็นการเล่าเรื่องของคน3คนที่มันจะมีสีที่ค่อนข้างแตกต่างกันใน3คน แต่ที่ประทับใจที่สุดสำหรับเฟกอะครับ ก็คือวิธีการเล่าครับ มันใช้เทคนิคของแบบ narrative มาเล่าเลยครับ ใช้ตัวแสดงเป็นตัวเล่า และไอ้การใช้วิธีตัวแสดงเป็นตัวเล่าเองครับ มันทำให้เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาซ่อนไว้ก็คือผู้หญิงคนเดียวกันที่คน3คนนี้ชอบ
ใบ
โฆษณาที่ชอบอะครับมันเป็น โฆษณาของ AMIS อะครับมันเป็นของอเมริกาครับก็คือจริงๆเรื่องนี้มันเป็นประเด็นเดิมๆมากครับเล่าเรื่องของแบบ อุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับอันเนี้ยคือสิ่งที่ประทับใจคือความง่ายของวิธีการเล่าครับและได้ภาพที่มันเปรียบเทียบทำให้เราเห็นรู้สึกว่าเออแม่งใช่คือมันง่ายมากอะครับมันเหมือนแบบ มันง่ายซะ จน มันสวยอะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนมากครับที่ให้โอกาสผมได้ลองสมัคร ในตำแหน่งผู้ช่วยดูครับแล้วก็หวังว่าในอนาคตผมคงได้มีโอกาสทำงานร่วมกับพี่ๆทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ